เอาละเจอกัน
ไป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  โอเค อ้าว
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 ศพอยู่ตรงศพอยู่ตรงที่แปะมือเหรอ
อ้าว
หน้าห้อง reactor อ่ะเดินออกมาตรงตรงประตูเลยอ่ะ อาจจะโดนประตูหนีบตายก็ได้นะ
อ้าว อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวประตูมันดีตายมันใช่เหรอ
ประตูครับประตูครับ
ใครเข้ามาที่หลังอ่ะ
ไม่มีนะ เราอยู่กันสี่
แต่แต่ผลจากการชันสูตรอ่ะเลือดยังไม่แห้งอ่ะเลือดยังสดๆอยู่
อืมตาย
คือเหมือนเพิ่งตายอ่ะเพิ่งตายไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใหม่
นานไปไปยี่สิบสี่
นั่นน่าจะตายเมื่อสองวีที่แล้วอะดูทรง
สีฟ้าโหวตใครอะ
ไม่ใช่แน่นอน
เฮ้ยเดี๋ยวสีฟ้า
ไม่ใช่
ใครอ่ะ
อืม
สีฟ้าไม่รีบรีบพูดจัง
คุณคุณเห็นอะไร
สีฟ้า
อ้าวสีฟ้า
เอาอันอันนี้
ผมไม่เห็นอะไรเลยผมอยู่ห้องขวา
อ่ะแล้วคุณกดอะไร
<laughs>
อะไรวะเนี่ย
คุณหัวเราะมุมปากอีกแล้วคุณสีฟ้าโอ้โห
อะไร
มุมปากอ่ะ
ในในห้อง reactor มี
ผมยิ้มผมขำเหรอ
ขาวชมพูดำกับอะไร ใน reactor
ใช่ขาวชมพู ขาวชมพูแล้วก็แดงแล้วก็ดำเออใช่ ที่ผมเห็นนะนะ
อีกแล้วเหรอ
แล้วไม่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 แต่ผมไม่แน่ใจสีฟ้านะมีใครสังเกตไหมเหมือนมีสีฟ้าด้วย
ผมอยู่ห้องขวาสุดคุณ
เหมือนเห็นสีเหลืองเข้ามาที่หลังป่ะ ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าจำไม่ผิด
สีเหลืองอีกแล้ว
ผม
เอาอีกแล้ว
เพชรอยู่
ขอขอขอได้โปรดฟังฟังอยู่ฝั่งขวากับสีฟ้า เห็นเขาอยู่
โอเคโอเคงั้น confirm สีฟ้าไม่ใช่ผมว่าคุณแมนผมว่าคุณแมน
เฮ้ย
ฟังว่าสีส้มน่าสงสัย
ไม่ใช่
ใช่ใช่
ไม่ได้
ใช่คุณแมนไม่เดินนำหน้าทำ quest ให้ผม ปกติผมเดินตามคุณแมนนี่คุณแมนเดินกักผมบอกคุณแมน
เดี๋ยว
คุณแมนแน่นอน
โอเค
ฟังโหวตด้วยฟังก็สงสัยสีส้ม
เออบ๊ายบาย
โอ้โห
เนี่ย
อ่ารีบไปเปิดไฟก่อนเลย โอเค ออกไม่ได้อ่ะ สีขาวไปด้วย เดี๋ยว อุ้ยอุ้ย ไม่ เจ้าขาว ทำไมทำกับเราแบบนี้ อุตส่าห์ไว้ใจ วิ่งตามมา ที่แท้คนสุดท้ายก็คือเจ้าขาวนี่เอง โถ่เอ้ย ไม่มีใครมาเจอศพเราหน่อยเหรอ เจอศพเราหน่อยนะ มาเจอศพเรา สีแดง
คุณสีน้ำตาลทำไมคุณทำอย่างนี้เหรอ
ชัดชัดเจนชัดเจนอย่า
นี่คุณกล้าเลย
สงสัยสีขาวมานานแล้ว
ต่อหน้าผมเลยเหรอ
สีขาวมานานแล้ว
ทำไมคุณต้องโบยผมทั้งที่คุณฆ่าเองอ่ะ
อืมปังพูดได้เต็มปากเลยค่ะ
อ้าวถ้าผมอ้าวผม
เดี๋ยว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 ผมยกมือขออนุญาตนะครับตอนที่ผมอยู่ในบ้านเนี่ยอยู่ในตรงกลางเนี่ยขยันปิดประตูเลยเกินฆาตกร
ผมก็พูดในใจก็พูดอยู่เนี่ยขยัน
เอาจริงๆนะปังปังว่าสีขาวอ่ะปิดไฟสองรอบละพอคนออกมาจากห้องไฟหมดนางก็ปิดไฟให้คนเข้าไปอีกแล้วเผอิญว่าเข้ากันไปเยอะไงนางก็ฆ่าไม่ได้ วิ่งตามมาฝั่งขวา
แล้ว
ปังจะออกปิด โอ ทู จ้า
เอาคุณคุณก็คุณก็ปิดได้นี่คุณก็ปิดได้นี่
เห็นจ่าๆเลยอ่ะพอพอปังกำลังจะวิ่งหนีปังจะเข้ามาโหวตนางวิ่งมาโหวตก่อนเลยจ้า
อืม
โอ้โหชัดเจนขนาดนี้ไม่รู้ว่าปังไม่มีอะไรจะพูดละ
เจอศพตรงไหน ศพอยู่ห้องไหน
ห้อง โอ ทู จ้า โอ ทู กำลังเขาเหมือนเขากำลังจะไปแก้ โอ ทู อ่ะแล้วสีขาวก็ฆ่าเพราะปังจะวิ่งมาแก้ไง
คุณอ่ะฆ่าต่อหน้าต่อตาผมเลย
ไม่ไม่แล้วแล้วสีขาวแล้วสีขาวเดินมาจากทางไหน
ข้างล่าง
เดินมาจากข้างล่างนี่ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่แล้ว
เดินมาจากข้างล่างไม่ใช่เลยสีขาวเลยเพราะว่าผมเดินเพราะอยู่ผมอยู่ข้างล่างของ โอ ทู
พี่จูนตายสนใจพี่จูนหน่อย
ผมเดินมาจากผมเดินมาจากห้องโล่
ฟังว่าสีขาวฟังสงสัยสีขาวตั้งแต่ห้องไฟแล้ว
สีขาวแน่นอนเลยเพราะว่าถ้าคุณเดินบอกคุณเดินมาจากข้างล่างขวานี่ไม่ใช่เลยเพราะผมอยู่ข้างล่างขวาคุณโหวตตัวเองเลยครับคุณสีขาว
เขาโหวตกันหมดแล้ว
สีน้ำตาลตามไปครับ
อ่าถ้าไม่ใช่สีน้ำตาลนะเออสีน้ำตาลเตรียมตัวได้เลยรอบต่อไหนรอบต่อไปคุณโดนแน่โหวตอ่ะ
แสดงว่าสีส้มเป็นด้วยเหรอ
คุณคุณแมนคุณทิ้งให้ผมอยู่คนเดียวทำไม
สีส้มเดินกักกักผมผมรู้เลยอ่ะ
แม่งเลย
ชัดเจน
จะตามทำไมวะ
สีฟ้าไปแล้วนะครับ
โอเคค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ได้ครับผม
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ความผิดคุณคุณแมนคุณปิดประตูเยอะเกิน
ผมก็สาไว้ใจคุณแมน
สงสารสีชมพูไม่มีใครเจอศพ
ใช่แล้วอุตส่าห์ไว้ใจสีขาววิ่งตามเข้าไป
เออตอนแรกสงสัยสีชมพูเว้ยสีชมพูหายไปไหนวะผมเดินหาสีชมพูไม่เจอเว้ยผมจะเดินกับสีชมพูอะเมื่อกี้สีชมพูไปตายที่ไหนอะ
ตายในห้องกล้องอะ
กล้อง
กล้อง
คือโอ้โหตายแล้วซ้ายเลยไม่มี quest ทางซ้ายเลยเมื่อกี้
ปิดปิดประตูปุ๊บปิดประตูแล้วก็เปิดปิดปิดประตูหมดเลยแล้วก็ โอ ทู อีกทีหนึ่งแล้วก็เรียบร้อยศพหาไม่เจอไม่มีใครไป เรียบร้อยมึงไม่ต้องเดินตามกูเลยนะกูไปคนเดียว
เฮ้ยเพื่อน
ไม่ต้องเพื่อนมึงไม่เอาเป็นอีกสักรอบได้ไหม
ได้โหวตเลยสีส้มเป็น
เดี๋ยว
ไม่เป็นอีกแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย สีแดงหายไปไหนไวจังวะ เฮ้ยเราไม่มีอย่างเงี้ย
โอ้ยตกใจ
อ๋อ
นึกว่าสีชมพู
ไม่ใช่ปาง
จะบ้าเหรอ
ไม่ใช่ปาง
แต่คุณอยู่ในห้องอ่ะ
ปางไม่เห็นตอนนั้นไฟดับมาเจอตอนที่เธอวิ่งเข้ามาพอดี
ผม
อยู่ห้องไหน
อยู่ อยู่อยู่ห้องกลางค่ะไอ้ที่ว่ามีห้องที่พจรอ่ะ
คือมีสีน้ำเงินกับสีน้ำตาล
ล่าสุดเราอยู่กันสี่คน
พร้อมฉันอ่ะ
ใช่เราอยู่กันสี่คนเหลือสองคน
เหลือสองคนนี้เนี่ยแหละ
สงสัยอืม
ดังนั้นผมมั่นใจครับว่าสีน้ำตาลครับ
อยากให้ผม
สีน้ำตาลเลย
แล้วคุณจะเสียใจ
ผมบอกไว้เลยน้ำตาลเลย
ว่าตายกันทั้งลำอ่ะแต่เอาจริงป่ะกลาง
เออสีขาว
สีชมพูขอโอสีชมพูแล้วกันนะ
เอา
ไอ้ยผมว่าสี
ใช่เลยสีน้ำตาลแน่นอน
น้ำตาลนะ
เพราะว่าเราอยู่กันสี่คนเนี่ย
สงสัย
ชมพูกับส้มไม่ใช่
สีชมพู
สีดำเป็นผมพูดแค่นี้แหละครับ
เอาเฮ้ย
โหวตเลย
ช้า
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณแมนไอ้คุณย่าอีกแล้วเหรอ
มึงอีกแล้วเลยสีดำมึงมึงไม่ใจไม่ได้มึงก็ลงลาวาไปซะลงลาวา
เอ้ยไม่ใช่ว่ะ
ไม่ใช่
ไปใกล้เสร็จแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเค อุ้ยปิดไฟอีกแล้ว โอเค quest สุดท้ายของเราส่องกล้องดูดาวเรียบร้อย อุ้ย เดี๋ยวนะ ศพสีดำอยู่หน้าห้องส่องกล้องดูดาวอ่ะ
ผมอยู่กับสีแดงครับเมื่อกี้
งั้นก็เหลือสีส้ม
เดี๋ยวนะ
นะ
ห้องกล้องดูดาว
ใช่
เมื่อกี้คุณสีน้ำเงินมาจากไหนครับ
ผม
ผมว่า
มาจากห้อง โอ ทู ครับ
สีน้ำเงินด้วยสีน้ำตาล
โอ ทู ไหนวะเฮ้ยแต่เออเมื่อกี้คุณสีน้ำเงินอ่ะเดินมาจากด้านขวา แต่ โอ ทู อ่ะมันอยู่ซ้ายไม่ใช่เหรอครับ
ผมมาจากซ้ายผมมาจากซ้ายครับห้อง โอ ทู ครับ
คือมากับสีดำถูกไหมคุณคุณสีน้ำเงิน
ไม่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 เมื่อกี้
คุณมากับสีดำใช่ไหม
เมื่อกี้ผมเจอสีดำอยู่อยู่แถวๆก่อนห้อง โอ ทู ไอ้ตรงอะไรวะไอ้ไอ้
นั่นแหละนั่นแหละคุณเดินตามไปแล้วคุณก็เชื่อสีดำเลยถูกไหมคุณสีน้ำเงิน
ผมเจอสีดำแล้วผมวิ่งมาทำผมมาทำ quest ที่ตรงห้อง โอ ทู
รู้คุณเชื่อสีดำผมรู้
แล้วเมื่อกี้
ผมมาทำ quest อยู่
เมื่อกี้โบยสีน้ำตาลด้วย
แต่แต่ไม่เมื่อกี้คุณสีชมพูกับคุณสีส้มอยู่ไหนบ้างคุณแมนคุณแมนอยู่ไหนเมื่อกี้
ผมอยู่ห้องซื้อลากผมไปใส่กล่องของมา
อ้าวงั้นก็เพิ่งตาม
ผมก็เดินมา
งั้นก็เพิ่งตามเรา
ก็ได้ก็ได้ตามสี
เพราะเรา
แล้วเราไปอยู่ตรงกล่องด้วยกันตอนไฟดับ
ใส่กล่องเสร็จแล้วก็เดินขึ้นมาแต่ส่องกล้องแล้วก็เจอศพสีดำตรงข้างหน้าทางออก
สีชมพูก็ไม่ใช่สีชมพูยังเวทถ้าสีแดงไม่เป็นสีแดงเป็นเปล่าวะ
<laughs> สีแดงแม่งเนียนด้วยไง
ใช่ใช่ผมเป็นผมเป็น
ผมว่าสีส้มนะ
ใช่แล้ว
แล้วคุณ
ใช่ใช่ใช่แน่
แล้วคุณจะ
ต้องใช่
เราจะตายกันหมด
มันจบแล้ว
สีแดง
ไม่
อ้าวไม่น่าวิ่งออกมาเลยอย่านะไม่นะสองหนึ่งกดกดกดไม่ได้โอ้ยกดไม่ได้อยู่ตรงไหนวะเนาะเอาเฮ้ยโดนฆ่าแล้วโดนสีแดงฆ่าแล้วโดนสีแดงสีแดงคุณคุณฆ่าเราสีแดงสีแดง
คุณปล่อยให้สีแดงเขาสืบอ่ะ
เขามาโดดท่อโชว์
เปิดทำสี
อันนี้เล่นแหละปกติ
Let's go ปิดไมค์ปกติฮะ
เริ่มเวียนหัวแล้ว
ปิดไหนเอ้ามันตีรู้รู้กฎกันแล้วใช่ไหม
อ้าวรีบเอาอีก quest อยู่นู่นเอ้ยโอเคไปเลย The Friend โอ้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  my god เห็นแต่ลูกน้อยเห็นแต่ลูกน้อยห้องไฟอ้าวห้องไฟอยู่ตรงนู้นหลงทางอุ้ยมันดักรออย่างนี้เลยเหรออ้าวไม่กดอ่ะ
เจอตรงไหนคะ
ไม่นะ เจอในห้องไฟครับ คือเห็นไม่มีใครไปเปิดไฟสักทีอ่ะ
สามคน
อยู่ข้างล่างนะ
อยู่อยู่ข้างล่างไหนสีน้ำเงินอยู่ล่างไหน มีคนอยู่ในห้องชืดๆเราเราเพิ่งลงมาจากห้องชืดๆอยู่ตรงกลางระหว่างอะ
สิบวิสิบวิโหวตครับ
โหวตใครอ่ะ
เขียว
มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะไฟไฟมันดับอ่ะ
เหลือเวลาอีกสิบวินาที
คนเปิดโหวตหรือเปล่า
โหวตเลยไปตองจ้ะ จัดเลย
ไปเลย ไปคุณวายุ
จัดเลย
เอ้า
อ้าวโหวตกันไม่ทันนะ
What the ไม่รู้
เฮ้ยรีบทำ quest เร็วเจ้าผี เดี๋ยวเราจะตายกันหมด โอเค แล้วนู่นโอ้โหปรืดปราดปรืดปราดปรืดปราดอุ้ยไหนวะ quest อยู่ไหนนะอ๋อนี่ quest เราจะเสร็จแล้วทุกคน เอาอีกแล้วห้องไฟเจ้าปัญหา ห้องไฟเจ้าปัญหา เจ้าแดง quest จะเสร็จแล้วเราไปหาผีหาฆาตกร <laughs> จะฆ่าใครอ่ะ quest จะหมดแล้วเข้าพิษพิษ <laughs> ออกไม่ได้เหมือนเราเลยเว้ย <laughs> โอ้ย
ไอ้ยากยากมากเลย
อ๋อสีสีเขียวจริงด้วย
ไม่ไหวแล้ว
โกนบนหัว
ไม่ไหวจริงผมว่าไม่ไหวจริง
เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
ก็อย่าเพิ่งวิ่งกันสิ
เล่นโตเกียวดิฟกันเหรอครับ
ถ้าระยะบังระยะอ้วกแย่แล้วเล่นในรถด้วย
โอ้ยผมเล่นผมอ้วกแน่นอน
เออมางั้นงั้นเล่นงั้นเดี๋ยวเราเล่นกันอีกตาหนึ่งดีกว่าเนาะ
เออ
เออให้ระยะอ้วกอะไร
ผมรอดูคนอ้วกอยู่
โอ้สามโคตรไวเลยโอ้โหโอ้จะอ้วกแหละ
เราเราเราสามสักตาหนึ่งไหม
ลุย
ธรรมดาใช่ไหมคะธรรมดาใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่ไม่
ธรรมดาธรรมดาวิ่งไว
ธรรมดาวิ่งไว
เออมึนหัวสุดๆเลยไม่นะไม่นะอ้ออ้อเออเอออ้วกเออ <coughs> คือมันจุกอยู่ที่คอเลยอะเวลาเห็นตัวเองวิ่งอะแบบเออจะอ้วก <coughs> เป็นการเล่นที่ทรมานมาก
อยู่ที่ไหนกันบ้างครับผม
เราอยู่ห้องออกซิเจน
ผมอยู่ห้องไฟครับเอ้ยไม่ใช่ห้องกล้องวงจรปิด
ใช่
ห้องวงกรเห็นอะไรบ้าง
ผมสแกนตัวอยู่กับสีขาวครับ
เหลือเวลาอีกห้าวินาที
ผมรอสแกน
เวลาบวชน้อยอ่ะไม่ทันได้คิด
ว่าสีแดง
สีส้มเป็นครับบทสีส้ม
ผม ไม่ใช่ผมไม่ได้เป็นผมอยู่ห้องเอ้ย
ไอ้โดนเอ้ยเพื่อนมึงเว้ย
แน่นอน
โอ้ยหมดไม่ทัน
บ๊ายบาย
มันร้อน
ตายเลยเออเออเออ ว่าติดว่าติดหัว The Flat The Flat ไหนวะ quest อะไรอีกวะ ฮะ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  quest อะไร quest อะไร quest อะไรวะนะ อ๋อ ห้องนี้โอ้โถเอ้ย อันไหนวะ อ๋อ จะรวดโอ้โหอะไรเนี่ย น้องบิวไม่เนาะ เพื่ออื้อ ห้องนู้น quest สุดท้าย ไปเลย อ้าว ผิดที่ อุ้ย ไปไหนวะเนาะแปะมั่วแล้ว มันจะต้องมี อ้าว ผิดทางอีกแล้วอะไรวะเนี่ย มันวิ่งไวจนหลงอะ วิ่งไวจนหลง เราไม่แก้ไฟหรอก เดี๋ยวโดนฆ่า เอ่อ quest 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 ตรงไหนวะ ตรงนี้ โอเค โอเค ทีนี้ ทีนี้ก็ตามดู โอ้ย จี๊ด จี๊ดมาก มันจี๊ดที่หัวว่ะ มันจะอ้วก เออ <coughs> ใครลงหลุมวะน่ะ เดี๋ยวรอที่หลุมเลย เดี๋ยวเราขอหยุดวิ่งหน่อยเถอะ ไม่ไหววะ เอ้ย ใครอะ ใครอะ มีใครอยู่ในนี้ไหมคะ quest ใกล้เสร็จแล้ว เราใกล้จะชนะแล้ว ใกล้จะชนะแล้ว ใครเป็นวะนะ
เกมไว
เป็นใช่หรือไม่
ไม่เจอจริง
สีแดง
นัวฉันทำไม
เมื่อกี้สงสัยสีน้ำตาลอยู่ เอ้ยไม่ใช่
เฮ้ย สงสัยตัวเอง
สีแดงสีแดง
เราไม่เอาแล้วล่ะ
ไปอันเนี้ย
มันทรมานมากเลยเราอื้อหือ
ทรมานจริง
ทำไมผมตายได้ยังไง
<laughs>
โอ้
สีสีส้มลงลาวาอีกแล้วเหรอ
ลงอีกแล้วครับท่าน
อืม
การมองของคุณมันจะติดติดเดียว
อ้าว
มีคน error
มาดูดิ เออ ดูเราสแกนหน่อยเถอะ อ้าวเขาไม่มี quest สแกนเหรอ อ๋อ นึกว่าเขามี โอเค เป็นไง เชื่อไหม ไม่ใช่เขาเป็นผีนะ สแกนให้ผีดู <laughs> ยังไง รู้สึกเดินแปลกๆนะเราอ่ะ อยู่ไหนวะนะ นี่ quest ขึ้นว่า โอเค นายบริสุทธิ์ สีแดง เราเชื่อใจนาย เดี๋ยวเราไป quest ตรงนี้บ้าง อุ้ย ผิดทางอีกแล้ว อ่า quest ไหนวะ โอเค หมุนน้ำ หึน้องบิวทำอะไร quest น้องบิวหรือเปล่า โอเค อ๋อ กรอกน้ำ เรียบร้อย ต่อไป เจ้าส้ม ทำไรอ่ะ อุ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
อันนี้คุณยะเพิ่งตายเลย เพราะเมื่อกี้ผมดูชีพจรอยู่คุณยะยังไม่ตาย ตายแค่คุณ
ไม่
คุณยะหลุด
คุณยะหลุดคุณยะหลุด
คุณยะหลุด
ผมหลุดผมหลุดโอ้โห
เอ้ย
เจอศพที่ไหนครับ
คือเราบอกตำแหน่งไม่ถูกอ่ะ มันเราออกมาจากห้อง โอ ทู ใช่ไหม แล้วก็เดินขึ้นมา แล้วก็เลี้ยว เลี้ยวไปทางขวา แล้วก็เจอศพ แต่ว่าตอนออกมาเห็นสีส้มยืนถูกำแพงอยู่ตรงทางเข้าห้อง โอ ทู
แต่หนูเฮ้ยแต่ผมเห็นพี่ยืนอยู่ไอ้ตรงไหนสักแห่ง แล้วก็
ศพศพอยู่ไหนนะ ขวาหรือซ้ายนะ
ทางขวา
แล้วก็น้องแล้วก็น้องสีน้ำตาลเดินมา
อ่า ตอนแรกเรากับสีน้ำตาลเดินด้วยกัน
เจอศพมันศพมันอยู่ตรงที่แบบ
ตอนผมผมเห็นผมเห็นสีน้ำตาลยังอยู่
ผมดูกล้องอยู่นะ
อ้าวแสดงว่ามีคนมาฆ่าสีน้ำตาล แล้วสีส้มไปยืนทำอะไรอ่ะ เห็นยืนติดกำแพงอยู่
ไม่ไม่
แต่ผมว่าพี่
อันนี้
ไม่เราสแกนแล้วถามสีแดงได้ สีแดงยืนดูเราสแกนอยู่
เอามันเห็นได้เหรอ
ได้แน่ชัวร์เลย
ผมผมไม่มี quest สแกนไงผมแค่
ใช่
ผมแค่ไปยืนยืนด้วยเฉยๆแต่ว่าอันนี้คือผมไม่รู้ว่าสีชมพูสแกนหรือเปล่านะ
ไม่มีใคร
เก็บข้อมูลอยู่ครับ
อ๋อครับครับ
อย่ายิ้มมุมปากสิครับผม
แต่ผมใส่พี่จูนหน่อย
เอ้า เราไปกรอกน้
เห็นกรอกน้ำตรงไหนกรอกน้ำตรงไหน
ำกรอกน้ำในห้อง โอ ทู อ่ะ
ไม่พี่จูนไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
แต่สีน้ำตาเอ้ยสีส้มอะ
ใเป็นนางฟ้าตาเนี้ยไม่เห็นเหรอ
ใช่ ใช่แล้ว
สีสีแดงสีแดงแต่เขาเขายังไม่ได้ตายตาแรก
เอายังไงโหวตใคร
สกี
สีส้มสีส้ม
เราสงสัยสีส้มอ่ะ
ไม่ไม่ได้เป็น
สีส้ม
ไปยืนเกาะผนังทำไมก็ไม่เข้าใจ
ไม่ได้ยืนไม่ได้ยืนเกาะดูนี้ โอ้โหตายแล้ว
อาจจะคันก็ได้
ดู quest หรือดูซาโบ
กรอกน้ำนี่มาดูเราเลย quest ขึ้นแน่นอนเนี่ยกรอกน้ำอยู่ ป๊าบนี่เป็นไงขึ้นปรี๊ดปรี๊ดเลยไหมปี๊ดโอ้โถเราบริสุทธิ์ที่สุดแล้วไปไหนวะห้องนี้ห้องนี้ นี่ผลที่สุดคือสีแดงทำไงวะเนาะ นี่เป็นไงล่ะปั๊มบาทปะโถ ไอ้ ยืนดูเขา ทำไมทำนานจังวะ เขาได้ทำไหมเนี่ย โอเค เอ่อ quest เราอยู่ตรงนู้น เหลือ quest สุดท้ายเดี๋ยวเราไปตามหาฆาตกรกันดีกว่านะ ตามหาผีอุ้ยตกใจนึกว่าโดนสีแดงฆ่า
เจอที่ไหนครับ
เจอหน้าห้องคอมมูครับ
ผมทายว่า
เห็นสีเขียวเดินผ่าน
ไม่เห็นศพนะตอนเดินผ่านอ่ะ
ใช่ไงคุณไม่เห็นศพเพราะว่าคุณน่ะ
คุณเป็นคนฆ่า สีเขียว
สีแดง
ต้อง report หรือเปล่า
ไม่เห็นผมเห็นสีเขียวเดินนำผมมา
ไม่ผมกำลังเดินไปทำ quest อยู่ครับผมแต่ศพนี่ไม่เห็นจริง
ๆอ้าวทำไมคุณไม่เห็นศพ
ก็มันไม่เห็นศพ
คุณเป็นคนฆ่าไงคุณเป็นคนฆ่าแล้วคุณกำลังหนีแล้วคุณเดินช้า คุณ คุณ
ผมเดินไถ ข้างกำแพงพิงกำแพงเลยผมไม่เห็นศพจริงๆแต่มันขึ้น report อยู่
มันต้องใช่เลยมันต้องใช่แล้ว
ชัดเลย Discord ผมค้างว่ะ ชัดเลยชัดเลยผมว่าชัดเลย <laughs> คุณแมน
อ้าวเหรอ
เฮ้ย คุณมาโนผมได้ยังไงคุณสีแดง โอ้โหตายแล้ว
ถ้าไม่ใช่สีเขียวต้องเป็นคุณแมนเอ้า
อ้าวชัดเลย
เรียบร้อย
เนี่ยยิงตรง
แมน แมน รอกดเลยแบบเนี้ยรอกดนี่มาซาโบ โอ้โถเอ้ย ต้องรีบไปแก้ เราไว้ใจกันอ้าวกดแล้วเหรอ เราไว้ใจกันได้นั่นเดี๋ยวเราทำ quest กันแล้วกัน มันต้องมีคนเป็นซาโบคนนึง ไม่มีเหรอ ไม่มีใครไปเหรอ โอเค เราเหลือ quest เปิดสวิตช์ ตุ้ง โอเค quest เราเสร็จละ เอ่อ รีบไปกดเลย มีอุ้ย แสดงว่าต้องมีการฆาตกรรมกันเกิดขึ้นแน่นอน อุ้ย ไม่นะ เย้ ว่าแล้ว สีส้มจริงๆด้วย
คุณแมนผมว่าแล้วเชียว คุณน่ะไม่รอดพ้นสายตาของผมหรอก
ทำไมไม่เชื่อพี่จู น
เราบอกตั้งแต่แรกแล้ว แต่เมื่อกี้ทำไมเราไม่โหวตสีส้ม เราไม่ไปกดโหวตสีเขียววะ
พี่ไปโหวตสีเขียวทำไม
เออ งงเหมือนกัน
พี่ยังบอกว่าเป็นสีส้มอยู่เลยแต่พี่ไปโหวตสีเขียวคือ
<chuckles> นั่นน่ะสิ งงเลยเนี่ย ยังงงตัวเองอยู่เลย โหวตทำไมวะ
กำลังครับ